ดูแลให้คุณสบายใจ โตโยต้าแคร์
บันทึกที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อกี้นะครับมาจากเพจที่มีชื่อว่าเรไรรายวันนะครับผมเชื่อว่าเรื่องราวของเรไรรายวันนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้คนที่ติดตามอยากที่จะหยิบปากกาหยิบดินสอขึ้นมาแล้วก็เขียนนะครับโดยเฉพาะเด็กๆที่สำคัญวันนี้จะมาติดตามเรื่องราวของผู้เขียนนะครับแล้วก็แอดมินของเพจนี้ด้วยนะครับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับจับประเด็นข่าวร้อนในช่วงนี้ขอต้อนรับนะครับคุณแม่ชนิดาสุวีรานนท์นะครับแล้วก็น้องต้นหลิวเด็กหญิงเรไรสุวีรานนท์ครับสวัสดีทั้งสองท่านนะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะอืม
น้องต้นหลิวยังไม่หลับใช่ไหมลูกยังไม่ง่วงนะ
ยังยังไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ง่วงไหมคะไหวนะคะ
ไหวอ่าน้องบอกยังไหวอ่า
ครับนี่คือน้องเรไรหรือว่าน้องต้นหลิวนั่นเองนะครับ
อ่า
แนะนำตัวหน่อยครับน้องต้นหลิว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเรไรสุวีรานนท์ชื่อเล่นว่าน้องต้นหลิวค่ะ
ค่ะน้องต้นหลิวเรียนโรงเรียนอะไรคะ
อืม
ดรุณพัฒน์ค่ะ
โรงเรียนดรุณพัฒน์ตอนนี้อยู่ปไหนคะ
อืม
ป หนึ่งค่ะ
อยู่ปหนึ่งเจ็ดขวบ
ปหนึ่งเท่านั้นเองเจ็ดขวบเท่านั้นนะครับตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆไปกดไลค์เพจของเธอเนี่ยเยอะมากไปดูล่าสุดนี้เกิน ห้าหมื่น คนแล้วนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นแอดมินของเพจนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพจนี้ก็คือคนที่เป็นคนเอาเรื่องราวต่างๆมาลงเนี่ยคือคุณแม่จะเป็นคนดูแลหมดเลย
ค่ะ
อืมทำไมทำไมถึงเริ่มที่จะสร้างเพจนี้ขึ้นมาครับคุณแม่
จุดเริ่มก็คือว่าพอน้องเขียนใช่ไหมคะ เนื่องจากสมัครเข้าโครงการสมุดบันทึกวัยเยาว์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความร่วมมือของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย โดยมีอาจารย์มกุฎมรดีอรดีนะคะ เป็นผู้ริเริ่มโครงการ แล้วก็เราได้สมัครเข้าโครงการนี้ พอเข้าโครงการนี้ปุ๊บก็เขียน
ครับ
ซึ่งน้องสัญญาว่าจะเขียนทุกวัน
น้องสัญญาด้วยเหรอครับจะเขียนทุกวันเลย
ใช่เพราะว่า เพราะว่ามันมีอยู่ใน ในหน้าแรก
ครับ
ค่ะ
นะคะ ขอสัญญาว่าจะเขียนทุกวันอ่านน้องต้นหลิวอ่านให้ฟังสิคะ
ไหนครับ อ๋อ น้องอ่านอ่านนะครับ เขียนหนูเขียนอันนี้อ่านว่าคะ
ขอสัญญาว่าฉันจะเขียนบันทึกทุกวัน วาดรูปแต่งเรื่องหรือเขียนสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์ ลงในสมุดบันทึกของฉัน
อ
อ่า แล้วก็เซ็นชื่อเรไรสุ
ืม นี่
นี่น้องมีลายเซ็นด้วยนะเห็นไหมเป็นคำมั่นสัญญา
วีรานนท์ค่ะ
อืมจากนั้นแล้วแล้วมันมาเป็นในเพจได้ไงครับ
ค่ะ จากนั้นก็คือก็พอเริ่มเขียนนะคะเขียนไปแม่ก็เออมันก็สนุกดีเนาะ
ค่ะ
ก็เลยอัพให้เพื่อนๆญาติๆเนี่ยค่ะอ่าน
ค่ะ
แล้วพอหลักๆขึ้นคือน้องเขียนทุกวันมันก็เยอะขึ้น พอเยอะขึ้นเราก็อ่ะขออนุญาตย้ายละกันไปทำเป็นเพจ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ตีกับเรื่องราวส่วนตัวของของเราในในตรงนี้อะค่ะ ก็เลยก็เลยทำทำตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
เป็นเพจ
อืม
น้องเริ่มเขียนมานานเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่
เริ่มเขียนตั้งแต่เดือนกรกฎาค่ะจนถึงวันนี้ก็ขาดอีก
ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ครบสองร้อยวันเต็ม
โอ้โหจะสองร้อยวันแล้วเวลาหนูเขียนเนี่ยสนุกไหมคะ
โห
สนุกค่ะ
ทำไมทำไมหนูถึงชอบเขียนล่ะคะ
เพราะว่าหนูจะเก็บไว้ให้น้องดูตอนโต
หนูจะเก็บไว้ให้น้องดู
คือ ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ คือน้องต้นหลิวเนี่ยมีน้องฝาแฝด
อืม ใช
เป็นผู้ชายอีกสองคน
่
ชื่อน้องอะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่คะ
เมคากับวายุชื่อเล่นชื่อน้องมินกับน้องเมฆค่ะ
น้องน้องมินกับน้องเมฆ
อ๋อ
น้องวินกับน้องเมฆ
น้องวินกับน้องเมฆ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าอยากจะเขียนไว้เมื่อน้องโตก็ให้น้องมาอ่านใช่ไหมน้องเขียนหนูเขียนถึงน้องๆว่าไงบ้าง
ให้น้องอ่านเนาะ
ว่าน้องแฝดชอบกัดรองเท้า
<laughs> อ๋อน้องแฝดชอบกัดรองเท้า
น้องแฝดชอบกัน
เดี๋ยวนะเขียนเอาไว้ให้น้องอ่านหรือไว้แฉน้องคะเนี่ย
คุณแม่คะแล้วปกติน้องเนี่ยเขาเอาเรื่องราวการเขียนเนี่ยเขาเอามาจากไหนอะคะ
อืม
ก็คือเรื่องราวที่เขาพบเจอในในชีวิตประจำวันแต่พอเราจะมองว่าเด็กคนนึงเนี่ยเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตเขาวันหนึ่งเนี่ยหลายเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องเลือกนำในการเลือกว่าเออเรื่องนี้แหละหนูอยากเขียนเรื่องนี้ค่ะ
ครับ แต่ละวันนี้เราใช้เวลาเขียนนานไหมครับน้องต้นหลิว
นานค่ะ
กี่ชั่วโมง หรือกี่นาที
ไม่ถูก
ไม่รู้นานไหมครับคุณแม่
ก็คือหลักเป็นครึ่งชั่วโมงขึ้นไปจนบางทีก็ชั่วโมงกว่า
อืม ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยสมองล้านลาแค่ไหน
<laughs>
<laughs> ว่าอยากเล่นอะไรเพราะว่าระหว่างที่เขาเขียนเนี่ยเขา
ค่ะ
อืม
ก็จะเล่าเรื่องต่างๆขึ้นมาเขียนเรื่องนี้ก็จริงแต่ว่าเขาก็อาจจะไปเล่าเรื่องอื่นๆที่เขาไม่ได้เขียนในวันนั้น
ครับ
อืม
ให้แม่
อืม
ค่ะ
ฟัง
ค่ะ
อืม
ก็คือเขาก็จะเล่าจนทุกเรื่องจนหนำใจแล้วเขาถึงจะ
ครับ
ไปเขียน
ลงมือเขียนใช่
อ๋
อืม
ค่ะ
อ ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดตามอ่านข้อความบันทึกประจำวันของน้องต้นหลิวเนี่ยนะครับ เรไรรายวันก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ไร้เดียงสา
ค่ะ
เรื่องราวที่น่ารัก
น่ารักอ่ะ
และที่สำคัญเนี่ยผมชอบอ่านตอนจบมาก อยากจะรู้ว่าน้องต้นหลิวเนี่ยจะเขียนจบยังไง
อืม
คุณแม่ครับใครเป็นคนฝึกให้น้องรู้สึกมีการจับประเด็นเอาถ่ายทอดความรู้แบบนี้ลงมาผ่านหน้ากระดาษนะครับ
ก็คือเรื่องของการเขียนคุณแม่สอนว่าไงคะเปรียบเหมือนอะไรคะ
เหมือนขับรถ
เหมือน
อ่า
มันขับรถ
ขับรถ
เพราะว่าเขาชอบที่แม่ขับรถแล้วเขาอยากขับรถได้
เหรอคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแม่ก็เลยหาสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วที่เขาชอบแม่ก็บอกว่าการเขียนเนี่ยเหมือนการขับรถอ่าเหมือนยังไงคะเล่าให้พี่ฟัง
ค่ะ
คุณแม่บอกว่า ดินสอก็เป็นกุญแจรถแล้วก็สมุดก็เป็นพวงมาลัย
อ๋
อื
อ่า
อ
ม
แล้วเวลาเวลาเขาจะเริ่มเนี่ยเขาก็จะสตาร์ทรถแล้วซึ่งแม่ก็จะสอนว่าเวลาเขาจะขับรถออกไปไหนพาคนไปเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องบอกคนนั้นก่อนว่าเขาจะพาไปไหนสมมุติจะพาแม่ออกไปนอกบ้านต้องบอกแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแม่อยากจะไปหรือไม่ไปเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าต้นหลิวชวนแม่ยังไงเพราะฉะนั้นประโยคแรกเนี่ยคือประโยคที่เขาจะชวนให้คนอ่านนะคะติดตามอ่านเรื่องของเขาเพราะฉะนั้นน้องฝึกค่ะเรื่องพวกนี้คือน้องฝึกแล้วก็คิด
อืม
อืม
ออกมาแล้วก็ตอนจบเหมือนอะไรคะเหมือนเบรก
เหมือนเบรก
เหมือนเบรกอะครับ
อ่าถ้าเบรกไม่ดีเป็นยังไงคะคุณแม่เบรกวันไหนคุณแม่เบรกรถไม่ดีเป็นยังไง
เออ
รถชน
อ่ารถชนหรือไม่ก็หัวทิ่มกันหมดเลยเขาก็เรียนรู้ว่าประโยคจบเขาเนี่ยจะต้องสวยงาม
รถชนเลยอ๋อ ครับ อืม
แล้วเขาก็จะคิดประโยคจบซึ่งบางครั้งประโยคจบมาก่อนประโยคแรกด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
เล่าเรื่องนี้บอกคุณแม่หนูรู้แล้วตอนจบหนูจะเขียนว่าอะไรอ่า
นี่ มีการหยิบเรื่องราวสำคัญบทสรุปขึ้นมาก่อนด้วย ต้นหลิวครับ ถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยอยากจะเขียนเก่งแบบต้นหลิวบ้าง หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ติดตามเราอยู่เนี่ย อยากจะเขียนแบบนี้บ้าง แนะนำเขาหน่อยดีทำไงดี
อืมพี่อยากเขียนเก่งมากๆอะค่ะ
ต้องทำไงคะ
ทำยังไงดีคะพี่จะเริ่มจากอะไรดี
อืม ก็เริ่ม ว่าคุณแม่ก็บอกว่าถ้าจะเริ่มเขียนก็ต้องนึก แล้วก็บอกว่า แล้วก็นึก แล้วก็บอกคุณแม่ว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างที่หนูอยากจะเล่าให้แม่ฟัง
อื ม
แล้วแม่ก็ จะมา แล้วแม่กับหนูก็จะช่วยกันเลือกอีกทีหนึ่ง
อืมคือต้องนึกคิดก่อนแล้วก็ถ่ายทอดเขียนออกมา
อ๋อ คุณแม่คะคุณแม่สอนน้องได้เก่งขนาดนี้คุณแม่เป็นนักเขียนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณแม่เรียนมาเนี่ยคือคุณแม่เรียนเรื่องของทางด้านวรรณกรรมคือเรียน
ครับ
ค่ะ
วรรณคดีอังกฤษ เพราะฉะนั้นการเรียนของคุณแม่ก็คือต้องอ่าน
อ๋อคุณแม่เรียนมาทางนี้ ค่ะ
หนังสือก็เป็นถามว่าชอบอ่านไหมก็คือไม่ชอบเรียนมามันต้องอ่านก็คืออ่านมาก็จะมีเรื่องของทักษะการอ่านการตีความ
ครับ
ค่ะ
การเขียนการแปลมันก็อยู่ในหลักสูตรที่เราเรียนปริญญาตรีอยู่แล้ว ทีนี้พอหลังจากนั้นมาเนี่ยพอเราทำงานแล้วก็มาทำงานด้านนี้
ครับ
นะคะก็ได้ใช้งานทางด้านการแปลการเขียนข่าว
อืม แต่ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
บ้าง ไม่ค่ะตอนนี้เป็นคุณแม่ full time
คุณแม่ full time เลี้ยงต้นหลิวกับเลี้ยงน้อง
<laughs> ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเลี้ยงต้นหลิวมากกว่า
อืมแล้วต้นหลิวเลี้ยงน้องไหมลูก
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงค่ะนะครับ
อืมหนูอุ้มน้องไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
อ๋อหนูอุ้มเป็นเหรอ
เป็นค่ะ
อ่า
แฝดสองคนเลยนะ ต้นหลิวพี่สงสัยนิดนึงเมื่อเห็นความสามารถของต้นหลิวในการเขียนหนังสือแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรครับ
หมอ
อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอนะ
ทำไมอยากเป็นคุณหมอล่ะครับ
เพราะว่าจะได้รักษาคน
โอ้ยจะได้รักษาคนน้องต้องเรียนหนูอยากเป็นผู้ประกาศข่าวไหมคะ อยากไหม น้องดูเงียบไปเลย
อยากไหมคะ
แปลว่าน้องไม่อยาก
<laughs> แล้วคุณแม่ล่ะครับทางคุณแม่เองคาดหวังอะไรกับน้องบ้าง
ก็คาดหวังว่าเขาจะคิดเป็น เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยที่ฝึกฝนให้เขาเขียนเนี่ยการเขียนคือการถ่ายทอดความคิดออกมา
ค่ะ
ถ้าคิดว่าถ้าเขาคิดเป็นแล้วอีกหน่อยเขาจะเลือกอะไรเนี่ยเขาคงเลือกได้อย่างมีสติ
อืม
ค่ะ
นะครับก็เป็นเสน่ห์นะครับที่ออกมาจากจริงๆผมว่ามันมาจากความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับถ้าอ่านติดตามดูเนี่ยมีเรื่องราวของสุนัขพี่น้ำหวานเรื่องราวของแฝดคุณตาคุณยายแล้วก็คุณแม่ด้วยแล้วที่สำคัญคือกว่าจะออกมาได้เนี่ยนะครับคุณแม่ก็ดูแลน้องช่วยกันนะครับน้องก็เขียนมาอย่างนี้ผมว่านี่เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยไปติดตามนะถ้าเกิดใครยังไม่มีโอกาสได้ลองอ่านบทเรื่องราวบันทึกประจำวันของน้องต้นหลิวก็ไปได้ที่เพจชื่อว่าอะไรนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เรไรรายวัน
เลไร
เรไรรายวันอ่าเข้าไปดูกันได้นะคะที่
อืม
Facebook Fanpage ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะตอนนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณนะคะคุณแม่กับน้องต้นหลิวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พักกันก่อนครู่เดียวครับ